สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ กับผมตัวโปรดครับ มาแต่เช้าเลยครับ มารอพี่บอสครับ วันนี้พี่บอสก็จะไปโรงเรียนตามปกติครับ ช่วงนี้เวลาเช้าเช้ายังมืดอยู่เลยครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณหกโมงเช้า หกโมงครึ่งนะครับ พี่บอสออกจากบ้านประมาณหกโมงครึ่งทุกเช้าเลยครับ ผมก็มารอแต่เช้าทุกวันเลยครับ มานั่งรอพี่บอสก่อน วันนี้พี่บอสจะขับมอเตอร์ไซค์เองนะครับ ไปข้างหน้าหมู่บ้าน พี่บอสจะหัดขับรถแล้วนะครับ เพราะว่าพี่บอสอายุครบสิบห้าปีเต็มแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณแม่จะพาพี่บอสไปทำบัตรประชาชน เป็นนายนะครับ เป็นหนุ่มแล้วครับพี่บอสอายุสิบห้าปีเต็มเมื่อวันที่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมานะครับ ครับผม ก็ส่งพี่บอสหน้าบ้านเสร็จ ก็มานอนเฝ้าที่หน้าบ้านนี้อีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อรอพี่แบงค์เปิดประตูออกมา ไปออกกำลังกายเช้าๆ แม่เขียวกลับมาจากส่งพี่บอสเรียบร้อยแล้ว มาเห็นกระผม นอนเฝ้าหน้าบ้าน เลยเอาปาท่องโก๋ที่ผมชอบล่อผมอีกแล้วครับ ให้ผมออกจากรั้วบ้าน ผมก็ตามมาสิครับ เพราะว่าของโปรดนะครับ แล้วแม่เขียวก็จัดการปิดประตูเลยครับ แต่นะครับ ผมจะบอกอะไรให้นะครับ ผมไม่กลัวหรอกครับ ผมมีวิธีทางเข้าบ้านของพี่บอสกับพี่แบงค์ได้เสมอเลยครับ เดี๋ยวสักพักผมก็จะเข้าไปอีกเลยครับ ผมจะทำให้คุณแม่เวียนหัวทั้งวันเลยครับ เพราะว่าผมไม่รู้จะไปไหนนะครับ พอผมเข้าไปคุณแม่ก็หาของกินมาล่อทุกทีเลยครับ ทำไมแม่ผมอยู่ในบ้านด้วยกันล่ะครับ แม่เขียวเคยถามเจ้าของบ้านแล้วนะครับ คือเป็นเจ้าของผมนะครับ ว่าขอผมมาอยู่ที่บ้านแม่เขียวได้ไหม เจ้าของผมนะครับเขาบอกว่า ไม่ได้หรอกครับ เขาเป็นเจ้าของเขาก็รักของเขา แต่ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน กระผมก็ไม่ได้อยู่แต่บ้านนู้น กระผมชอบมาบ้านหลังนี้มากกว่าครับ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเจ้าของผมเขาอนุญาต ผมก็อยากจะอยู่ที่นี่เลยนะครับ ในเมื่อแม่เขียวก็ออกปากกับเขาแล้ว แต่ว่าเขาไม่ยอมนะครับ ผมก็เลยเข้าๆออกๆอยู่แบบนี้ละครับ เฮงเฮงวันนี้พวกเราอยู่กันพร้อมหน้าเลยนะ เฮงเฮงมาเฝ้าดูพี่ตัวโปรด พี่ตัวโปรดมานั่งเฝ้าอยู่หน้าบ้าน แม่เขียวก็เอาปลาต้องโกให้พี่ตัวโปรดอีกแล้ว เฮงเฮงนั่งดูอยู่นะ พี่ตัวโปรดเนี่ย มาแย่งปลาต้องโกพวกเราหมดเลย แม่เขียวอุตส่าห์ซื้อมา แล้วพี่ตัวโปรดก็เข้าเข้าออกออก แม่เขียวก็เลยล่อพี่ตัวโปรดไปด้วยปลาต้องโกมั่งของกินมั่ง ของอย่างอื่นมั่ง พวกผมก็เลยอด ปังปังก็อยากกิน ปังปังงอน ปังปังอยากจะกิน แม่ผมเข้าบ้านทำไมอ่ะ ปังปังไม่อยากจะเข้าบ้าน ปังปังอยากจะเล่นข้างนอกบ้าน นู่นแม่รวยนั่งอยู่นู้น ถ้าแม่รวยอยู่ในบ้านตัวเดียวได้ไหมอ่ะ โอ้ย ผมไม่อยากอยู่กับแม่รวยอ่ะ แม่รวยชอบหนีเที่ยว เวลาคุณแม่เปิดประตูบ้าน คุณแม่พยายามไม่ให้คุณแม่รวยออกไปข้างนอก เพราะว่าเมื่อไหร่ที่แม่รวยออกข้างนอก ไปประมาณสองสามวันกว่าจะกลับมา พี่ตัวโปรดเข้ามาอีกแล้วอะครับ พี่เฮงเฮงเห็นไหมอะครับ เห็นครับ น้องปังปัง พี่นั่งเฝ้าอยู่ที่ประตูหน้าต่างนี่ครับ พี่นั่งดูพี่ตัวโปรดอยู่นะครับ พี่ตัวโปรดนี่เข้าเข้าออกออก แม่เขียวเหนื่อยแล้ว วันวันแม่เขียวต้องไล่พี่ตัวโปรดออก เพราะว่าพวกเราอยากจะเล่นข้างนอก แต่พี่ตัวโปรดมาบางทีก็ไม่รู้มาดีหรือมาร้าย บางทีก็ขู่พวกเรา บางทีก็กำรามพวกเรา บางทีก็เห่าพวกเรา ปังปังก็คันไม้คันมือ ปังปังอยากจะลับเล็บมือ มาลับเอากับล้อรถพี่เขียวดีกว่า ปังปังอย่าไป รับกับล้อรถแม่เขียวสิครับ เดี๋ยวยางมันเอ่อบางไปเรื่อยๆไม่ได้อันตรายนะครับ เอาพี่ตัวโปรดพี่ตัวโปรดจะทำอะไรพวกเราอ่ะ พี่ตัวโปรดเนี่ย เข้าออกเป็นทั้งวันเลย พวกเราไม่ได้เล่นสนุกดีเลย พี่ตัวโปรดไปทำอะไรหลังบ้านอีกอ่ะ พวกเราเล่นไม่ได้เต็มที่เลยตอนนี้อ่ะ กลัวพี่ตัวโปรดอ่ะ เข้าบ้านดีกว่าเฮงๆอ่ะ ดูทีพี่ตัวโปรดไม่ยอมออกนอกบ้านเลยเวียนไปเวียนมา ครับพี่เฮงๆปังๆไม่ใช่ได้เล่นดีเนี่ย เนี่ยแม่เอาจากโกยมาให้พวกเราแล้วเห็นไหมอ่ะพี่ตัวโปรดเฝ้าอีกแล้ว พี่ตัวโปรดต้องหาทางเข้ามาอีกเลยเดี๋ยวแน่นะ พวกเรารีบกินกันเถอะพี่เฮงๆเดี๋ยวพี่ตัวโปรดจะมาแย่งพวกเราอีก กินเร็วๆเลยนะคะพี่เฮง รีบกินรีบกินครับ เฮงเฮงก็กลัวพี่ตัวโปรดครับ กินบ้างก็คอยระวังพี่ตัวโปรดบ้าง กลัวพี่ตัวโปรดจะเข้ามาจู่โจมนะครับ เห็นไหมครับพี่ตัวโปรดเอาหางกระดิกใหญ่แล้วครับ นู่นแม่ก็เอาไปให้อดสงสารไม่ได้พี่ตัวโปรดมาเฝ้า พี่ตัวโปรดเนี่ย เป็นอะไรที่พวกเราอยากจะให้อยู่ด้วยแหละ แต่ว่าบางที พี่ตัวโปรดก็ยังไม่สนิทกับเราสักเท่าไหร่ บางทีก็ไม่ได้เล่นกับเราแบบ สนุกสนาน บางทีเห่าพวกเราด้วย เฮงเฮงก็ยังไม่คุ้นกับพี่ตัวโปรด พี่แบงค์ไปออกกำลังกายแล้วนู่น พี่ตัวโปรดตามพี่แบงค์ไปไหมอ่ะ พี่แบงค์ไปออกกำลังกายไม่พี่ตัวโปรดไม่ยอมไป ทำไมเดี๋ยวนี้พี่ตัวโปรดไม่ตามพี่แบงค์ พี่ตัวโปรดเฝ้าอยู่แต่บ้าน ปังปังก็เห็นพี่ตัวโปรดไม่ยอมไปไหนเลย เฝ้าอยู่แต่ที่บ้านนี้แหละ ดูสิ พี่แบงค์ไปออกกำลังกายแล้วพี่ตัวโปรดก็ยังไม่ตามไป แล้วปังปังจะเล่นอะไรเนี่ย ปังปังกินอิ่มแล้วอ่ะ นี่น้ำอะไรอีกอ่ะมันไม่ ค่อยสะอาดเลยอ่ะ ไม่กินดีกว่า ปังปังยังหิวปลาต้องโกอยู่อีกอ่ะ ยังมีอีกไหมอ่ะครับแม่เขียว ปังปังขอเล่นแถวนี้ก่อนนะ ผมมาเฝ้าดูครับ อย่าลืมติดตามผมในตอนวันพรุ่งนี้อีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจและคอมเมนต์ที่ดีๆมาให้ผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ